กินไปกันอยากสิบอกว่าพี่น้องเผ็ดแห้งค่ะพี่น้อง โอ้ my god สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มากินเด้อค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อิหล่าสิพามากินนี่เลยค่ะพี่น้อง เป็นอันนี้ไหมคะ มาม่าเผ็ดเส้นสีดำค่ะพี่น้อง หลาบ่เคยกินเลย แต่มีคนบอกว่าเผ็ดแห้งเผ็ดแบบคูณสองเผ็ดสุดๆเลย โอเค มาลองกันเลย หลาบ่เคยกิน นี่สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเลยนี่ เขาว่าเผ็ดแห้งจ้ะ อยากลองอยากลองอะนะ ว่าสิเผ็ดส่ำใด เผ็ดขนาดใดสิมาจ้ะ คนเรามันต้องลองแม่นบ่จ้ะ นี่ อีกหนึ่งกล่องนะจ๊ะนะจ๊ะ ป๊าดสิหมดบ่ล่ะพี่น้อง คือหลายแท้ สองคัพค่ะ สองถ้วยนะจ้ะ ป๊าด กะสิมากินกับสลัดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เขาสิมีให้นี่ สิมี อันนี้สิเป็น อันนี้สิเป็นพริกค่ะ สิเป็นพริก อันนี้ก็สิเป็นแบบซอสดำนะแม่จ้ะ ใส่พริกลงไปก่อน กรรไกรตัดดีกว่า อืม นี่ ซองน้อยๆนี่สิเผ็ดปานใด สิเผ็ดอีหลีติเย็นนี่ นี่เขาบอกว่าเป็นพริก เป็นรูปพริกให้ด้วยจ้ะพี่น้อง อืม เป็นรูปบักพริก ลองแตะดู ป๊าด เผ็ดแฮง ขนาดแค่แตะแตะแตะมือได้นี่ แบบปื๊ดแบบซีดเลยพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปเอากระดาษทิชชู่ก่อน ขนาดแค่ซิมแบบติดมือ โอ้ นี่ ติดกระดาษทิชชู่ยังขนาดนี้จ้ะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวรู้เรื่อง อันนี้จะเป็นซอสสีดำนะจ๊ะ เป็นรสชาติยังไงเราก็ไม่รู้ เราจะลองแตะดู วิอันนี้หอมค่ะพี่น้อง หอม โอ้ ใส่อันนี้ก็หอมแซ่บแล้ว แต่ว่าซองน้อยๆบักพริกบางหันนี่ปะโท อยากสิบอกว่าเผ็ดแห้งจ้ะพี่น้อง นี่มาคนกันเลย มาม่าเผ็ดจ้ะพี่น้องมากินกันเลยค่ะ เผ็ดเอาเรื่อง กลืนคำแรกแสบฮอตคอค่ะพี่น้อง แต่ว่าคนก็มักกินกันเนาะ หืม เผ็ดเอาเรื่องอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋า หืม ซ่องหน่อยๆนึงจังไดจังเผ็ดแท้ เล็กพริกขี้หนูอะค่ะพี่น้อง ซ่องนี่เด้อพี่น้อง เผ็ดคัก หันไผสิกินแนะนำใส่ซ่องเดียวก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิใส่สองคับเด้อค่ะ เพราะว่าเผ็ดแบบ เผ็ดแบบปากโป่อะ เผ็ดแต่อร่อยแต่แซ่บดีค่ะพี่น้อง แต่ว่า ความเผ็ดนี่บ่ สุดๆเลยบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้กะมากินมาม่าเผ็ดค่ะพี่น้อง มาม่าเผ็ด อ่า Ghost Pepper Spicy Chicken ปาด แห้งกินน้ำแห้งเผ็ดพี่น้องเฮ้ย เฮ้ย อยากลองค่ะ ครั้งแรกคือกัน เห็นแต่เขาว่ากินแล้วก็แซ่บหลายไหมค่ะ ก็เลยอยากลองเบิ่ง เลยเอามาลองเบิ่งกันนะ สั่งมา เผ็ดน้อยอันนี้เด้อค่ะพี่น้องคันไผสิ คันไผสิกินนะแนะนำว่าให้ใส่นิดเดียวครึ่งเดียวพอเด้อค่ะ แต่ว่าหลานนำบ่รู้ ใส่ไป กินสองคับ กินสองคับ ใส่ไปสองซองพี่น้อง บ่อยากสิพากเหงื่อแตกค่ะ <laughs> โอ้ my god เหงื่อแตกเลย ผักๆเลย นั่นแหละพี่น้อง มาบอกว่าหาได้สิกินกันแนะนำซองเดียวเด้อค่ะ แต่ทางนี้บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องเผ็ดแห้งสำหรับคนที่เคยกินแล้วก็สิรู้เนาะค่ะว่ามีรสชาติเผ็ดแล้วก็รสชาติแซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าหันเผ็ดแห้งเนาะแต่ว่าหลาบ่เคยกินก็เลยมาลองกินเบิ่งเผ็ดแห้งค่ะพี่น้องสู้บ่ไหวแล้ว คลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าอีหล่าเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ฝากพ่อแม่พี่น้อง สนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นให้ในเด้อค่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ